สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ค่ะนักเรียนคะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์นะคะ ในภาคเรียนที่สองสำหรับภาคเรียนที่สองนี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันนะคะ เรื่อง จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ คุณครูขออธิบายความความหมายของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะคะสำหรับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรืออีเมลนะคะ คือการส่งข้อความหรือข่าวสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลอื่นๆค่ะ ผ่านทางคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายเหมือนกับการส่งจดหมายนะคะ แต่อยู่ในรูปแบบของสัญญาณข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยเปลี่ยนการนำส่งจากบุรุษไปรษณีย์นะคะ มาเป็นโปรแกรม และเปลี่ยนจากการใช้เส้นทางจราจรคมนาคมทั่วไปนะคะ มาเป็นช่องสัญญาณรูปแบบต่างๆค่ะ ที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะตรงเข้ามาสู่ Mailbox นะคะ ที่ถูกจัดสรรในเซิร์ฟเวอร์ของผู้รับปลายทางทันทีค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ให้บริการจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ค่ะเรามารู้จักกับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์กันก่อนนะคะสำหรับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ไม่ต่างไปจากจดหมายทั่วๆไปนะคะ ก็คือจะต้องมีผู้ให้บริการนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบนะคะ ก็คือการทำหน้าที่ของไปรษณีย์นี่เองค่ะ เป็นผู้จัดการส่งหรือรับจดหมายให้เรานะคะ ผู้ใช้งานจะต้องมีที่อยู่ของตนเองกับผู้ให้บริการนั้นๆ ซึ่งสามารถขอได้นะคะ บางทีอาจจะมีค่าบริการค่ะ แต่สำหรับของไทยนะคะ มีแบบฟรีหลายที่นะคะ การขอที่อยู่ส่วนใหญ่ค่ะ มักเรียกกันว่า email address นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าอีเมลค่ะ เพื่อใช้ในการรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะคะ ค่ะนักเรียนคะคุณครูมีรูปให้นักเรียนดูรูปหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ เขากำลังทำอะไรอ่ากำลังส่งจดหมายนะคะ ใส่ตู้ จดหมายนะคะ ทีนี้นักเรียนคุณครูขออธิบาย คุณครูได้อธิบายไปแล้วว่าสำหรับการส่งจดหมายก็คือว่าอะไรคะ นักเรียนสมัยก่อนเราจะนิยมใช้การส่งจดหมายใช่ไหมคะ แต่สมัยนี้เทคโนโลยีมันมากขึ้นใช่ไหม การส่งจดหมายก็เลยเป็นเรื่องที่ล่าช้า เราก็เลยหันมาใช้ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก็คือการใช้อีเมลในการส่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนอันนี้คุณครูมีรูปจดหมายนะคะ การเขียนจดหมายมาให้นักเรียนดูนะคะสำหรับจดหมายนะคะ ก็คือนักเรียนต้องเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีผู้ส่งนะคะ ชื่อผู้ส่งนักเรียนเวลาเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนลืมไม่ได้เลยก็คืออะไรคะรหัสไปรษณีย์อ่ะคุณครูยกตัวอย่างรหัสไปรษณีย์ของเราตากฟ้านี่เองรหัสอะไรคะ อ่าหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องมีรหัสไปรษณีย์แล้วก็ต้องมีสแตมป์นะคะ ในการส่งจดหมาย อ่าและทีนี้การส่งจดหมายมันมี สิ่งที่ผิดพลาดก็คือว่า อันนี้เป็นลายมือของคนที่ส่งจดหมายนะคะ นักเรียนคิดว่าลายมืออย่างนี้ บุรุษไปรษณีย์เห็นแล้วจะเป็นยังไง อ้าวบอกปวดหัวเลย ไม่รู้จะส่งไปที่ไหนเลย เขียนอะไรให้มั่วซั่ว ดังนั้นลายมือในการเขียน จดหมายคือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือเราจะต้องเขียนให้ชัดเจนแล้วก็ยังไงมีความสวยงามด้วย ถ้าเขียนอย่างนี้เขาจะส่งถึงไหมไม่ถึงอ่ะทีนี้นักเรียนคะคุณครูเปรียบเทียบระหว่างจดหมายกับการส่งอีเมล การส่งจดหมายนักเรียนคะมันจะใช้ลายมือใช่ไหมแต่สำหรับการส่งอีเมล เราจะใช้พิมพ์ข้อความดังนั้น การพิมพ์ข้อความจึงอ่านง่ายกว่าลายมือนะคะ ค่ะคุณครูก็ได้อธิบายการส่งจดหมายไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะมี ชื่ออีเมลนะคะ ในการจะตั้งชื่ออีเมลนะคะนักเรียนคะสำหรับการตั้งชื่ออีเมลนะคะ จะประกอบไปด้วยหลาย ๆ ส่วนนะคะ ทีนี้อันนี้ที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นอีเมลของคุณครูเองที่คุณครูใช้จริง ๆ นะคะ นักเรียนอาจจะส่งงานในตามชื่อนี้นะคะอ่ะคุณครูถึงพูดถึงการเขียนชื่อก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นชื่ออีเมลนะคะ ที่เราจะตั้งเอง อันนี้ก็เป็นชื่ออะไรคะ แตงเมชื่อคุณครูเองนะคะ แล้วตามด้วยอันนี้คุณครูอยากให้มันยากกว่าเดิม คุณครูก็ใส่ขีดก็คือขีดก็คือ underscore ค่ะ อันนี้เป็นชื่ออ่าเป็นชื่ออีก อันนี้เป็นการตั้งชื่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว A ที่เป็น ม้วนมาข้างหน้าแบบนี้เราเรียกว่าอะไร อ่า at นะคะ ต่อไปเราจะตามด้วยคุณครูตามด้วย hotmail hotmail นะคะ อันนี้ hotmail hotmail อันนี้ก็เป็นอะไรคะ อ่า ชื่อเมลต่อไป hotmail แล้วก็มี dot นะคะ dot อ่า ตามด้วย com co ที่ย่อมาจากอะไรคะ อ่า เราจะอ่านคำว่า com ก็คือ dot com นะคะ แตงเม ขีด นิคม at hotmail com อันนี้เป็นชื่ออีเมลที่คุณครูใช้เลยนะคะสำหรับหลักการตั้งชื่อคุณครูบอกแล้วว่านักเรียนต้องมีชื่อใช่ไหม ตามด้วย at อ่า ตามด้วย hotmail หรือ gmail ก็ได้ แล้วแต่ อ่า แล้วก็ตามด้วย dot com อันนี้เป็นหลักการตั้งชื่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับการตั้งชื่ออีเมลใช่ไหมคะ แล้วก็อธิบายการการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ